ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงเดินทางติดตามภารกิจของอดีตสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ซึ่งวันนี้เดินทางมากับณพทชรวมไปถึงนะฮะในส่วนของทีมงานของพรรคไทยศรีวิไลย์ด้วยที่จะมาตรวจสอบศูนย์ CI จังหวัดชลบุรีหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใช้แรงงานนะฮะแล้วก็ผู้ประกอบการว่าแต่ละศูนย์เองเนี่ยมีอาจจะมีการเก็บค่าบริการที่นอกเหนือจากใบเสร็จจริง จึงมาตรวจสอบหลังจากที่ลงพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับสสเต้สรุปให้ฟังหน่อยครับ
ก็สรุปก็คือณปัจจุบันนี้ เเรามีแรงงานเมียนมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยประมาณห้าล้านกว่าคน ชาวลาวประมาณ สองแสน แล้วก็กัมพูชาประมาณสัก หกเจ็ดแสนด้วยกัน แล้วก็การขึ้นทะเบียนเล่ม CI เนี่ยสมัยก่อนไม่มีปัจจุบันมีเพิ่งเพิ่งมีมาไม่กี่ปีนี้แหละประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็เป็นการออกเอกสารคล้ายๆพาสปอร์ต แต่เป็นพาสปอร์ตที่แสดงให้คนเมียนมาอยู่ในประเทศไทยได้ระหว่างไทยกับเมียนมาเท่านั้น แต่สมมติถ้าเป็นพาสปอร์ตปกติที่เรามี แสดงตนได้ทั่วทั่วโลกถูกป่ะแต่นี้ได้เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นคือไม่ต้องให้ชาวเมียนมาเนี่ยเดินทางกลับไป เพราะเมียนมาเนี่ยเขามีกฎหมายกำหนดว่าต้องกลับประเทศภายในห้าปี
ครับ
เขาเรียกว่ายูเทิร์นเพราะเขาไม่ต้องการให้อยู่ยาวเพราะฉะนั้นเล่ม CI เนี่ยก็จะมีอายุสี่ปีด้วยกันแต่กระบวนการในการต่อเนี่ยมันจะมีการต่อวีซ่ากับต่อ work permit ทุกปีแต่ต่อเล่ม CI เนี่ยต่อทุกๆสี่ปีด้วยกันตามตามรอบของการหมดอายุ รอบของการหมดอายุแต่ณปัจจุบันที่มีเรื่องร้องเรียนที่ผมรู้สึกทนไม่ได้ก็คือมีการรีด มีการรีดเงินจากเจ้าหน้าที่รัฐไทยแล้วก็คนมีสีของคนชาวไทยเนี่ยรีดเงินกับแรงงานเมียนมาที่เขามาทำงานในประเทศไทยซึ่งชาวเมียนมาเนี่ยเขาก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ ก็สามร้อยห้าสิบบ้างสามร้อยยี่สิบบ้างเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นหนึ่งปีหนึ่งก็ประมาณแสนสอง แต่เขาจะต้องมาเสียให้กับระบบส่วยเนี่ยพวกนี้ประมาณปีร่วมปีละสี่หมื่น ปีละสี่หมื่นเนี้ยระบบส่วยพวกนี้มันมีสี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้าเอาเริ่มต้นเลยตั้งแต่ไปทำงานก่อน ไปทำงานเนี่ยอย่างเช่น บริษัทเนี้ย เขาจ่ายเงินเดือนทุกเดือนเดือนละหมื่น ปีหนึ่งแสนสองเขาหักเลยสี่หมื่น เหลือแปดหมื่น แล้วก็หารสิบสอง แล้วไอ้สี่หมื่นตัวเนี้ย ก็แบ่งกันสองส่วนคือระหว่างฝ่ายบุคคลกับเจ้าของบริษัท ฝ่ายบุคคลเอาไป ฝ่ายบุคคลก็อาจจะเอาไปประมาณสักหมื่นหนึ่ง เจ้าของบริษัทอาจจะเอาไปประมาณสองหมื่นห้า ก็เป็นสามหมื่นห้าถูกป่ะอีกหมื่นห้าเอามาจ่ายในการค่าทำใบอนุญาตแบบสองส่วนด้วยกัน
ครับ
สองส่วนด้วยกันคือการขึ้นทะเบียน ที่ศูนย์ CI ปีนี้เริ่มต้นตั้งแต่มติครม.ห้ากรกฎาคมสองห้าหกหก ถูกป่ะต้องลงทะเบียนภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมมีประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คน ตอนที่ขึ้นทะเบียน ตอนที่ขึ้นทะเบียนกับการการจ่ายค่า work permit เนี่ย เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า เนี่ย แบ่งเป็นอยู่ประมาณค่าใช้จ่ายประมาณสามรายการด้วยกันคือรายการที่หนึ่งคือค่า work permit และค่าดำเนินการ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าตรวจสุขภาพห้าร้อย ค่าประกันสุขภาพ ก่อนที่ระบบประกันสังคมจะทำงานประมาณเก้าร้อยเก้าสิบก็คือพันหนึ่ง ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ สามพัน บาทด้วยกัน แต่เขาเก็บ เจ็ดพันห้าร้อย กับกับแรงงานต่างด้าว เก็บ เจ็ดพันห้าร้อย นะแต่จ่ายไปประมาณ สามพัน จ่ายประมาณ สามพัน เนี่ยบวกค่าดำเนินการกับค่านู่นนี่นั่นประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย แสดงว่ามีการเก็บนอกระบบประมาณ สามพัน อันนั้นช็อตช็อตที่สองนะไอ้ช็อตช็อตสองนะหลังจากที่โรงงานโรงงานเขาเรียกคอร์รัปชันเงินของคนพม่า
ครับ สี่หมื่นสี่หมื่นต่อปีละ
อ่าสี่หมื่นต่อปีนะสี่หมื่นสี่หมื่นห้าอ่านั่นคือช็อตปีที่แล้วพอช็อตปีนี้อีก อันนี้เขาเก็บ อ่าเขาเก็บทั้งหมด เจ็ดพัน เก็บทั้งหมด เจ็ดพัน
อืม
นะฮะแต่ เจ็ดพัน นี้มีค่าอะไรบ้าง
ครับ
ก็มีค่าอ่าเซเว่น อ่าค่าเซเว่น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ค่าตมห้าร้อย ค่าบริหารจัดการสักพันหนึ่ง ก็เป็นพันห้า อ่าพันห้าบวกกับพันสี่ร้อยห้าสิบหรือพันสี่ร้อยหกสิบประมาณ สามพัน แต่เขาเก็บ เจ็ดพัน มีนอกระบบอยู่ สามพัน
อ้าวเหรอ
เอ่อแล้วก็มีอีกห้าร้อยตม
ครับ
ก็เป็น สามพันห้า
ครับ
สามพันห้าแสดงว่ามีนอกระบบ สามพัน สามพันห้า
สามพันห้าสามพันห้านี้นอกระบบนี้ไปจ่ายตรงไหนครับในสามพันห้านี่
ก็นอกระบบแป๊บหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น เจ็ดพัน เนี่ย เจ็ดพัน อ่าลบค่าภาษีเซเว่นก่อน
ครับ
เซเว่นมีภาษีของทางการพม่าที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเก็บภาษีกับแรงงานพม่าเดือนละร้อยห้าสิบแต่เดี๋ยวนี้เก็บเก็บเดือนละร้อยห้าสิบเก็บภาษีแล้ว
เก็บภาษี เก็บภาษีเข้าพม่าเลย
คือทุกคนที่เป็นแรงงานพม่ามาทำงานประเทศไทยจะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลพม่าคนละร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
โอ้ โอ้
อ่าเมื่อก่อนไม่เก็บเดี๋ยวนี้เก็บ
ครับ
เดี๋ยวนี้เก็บ เดี๋ยวนี้เก็บ เดี๋ยวนี้เก็บแล้วก็เก็บค่าเข้าศูนย์ CI เนี่ยตามระบบราชการอีกเจ็ดร้อย
อ่าฮะ
ค่าเซเว่นอีกสิบบาทก็เป็นพันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
อ่าเพราะเจ็ดพันลบพันสี่ร้อยหกสิบลบห้าร้อยตม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเหลือประมาณห้าพัน เอ่อห้าพันห้าพันสี่สิบ
ครับ
ค่าบริการที่เขาพาแรงงานเมียนมาเข้ามา ค่ารถค่ากินข้าวอาจจะพันห้า ก็จะมีค่า ค่านอกระบบ ประมาณพันสี่พันสามพันห้าร้อยสี่สิบ
นอกระบบนี้ไปจ่ายตรงไหน
นอกระบบ นอกระบบเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยเนี่ยเจ้าของศูนย์
แบ่งจ่ายยังไงครับ ครับ
เจ้าของศูนย์เมียนมาเนี่ยเขาได้สัมปทานมาจากมติคณะรัฐมนตรีของทางการเมียนมา
ครับ
ได้เป็นสัมปทานแปดศูนย์
ครับ
เป็นเอกชนนะฮะเป็นเอกชนของเมียนมามาทำดำเนินการแทนรัฐบาลเมียนมา
ครับ ครับ
อ่าออกเอกสารเล่มไอ้เล่มสีเขียวอะ เก็บเอ่อเก็บนอกระบบหกร้อยสามสิบบาท ทุกคน
เขาบอกเลยว่าเก็บนอกระบบหกร้อยสามสิบบาท
เอ่อ ไม่มีใบเสร็จ เหลือ สองพันเก้าร้อยสิบ บาท
เอาแล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอครับ
อันนั้นมันของมันเป็นของมันเราไปดำเนินคดีเขาไม่ได้ไงเพราะว่าถือว่าเป็นของในส่วนของ
ประเทศพม่า
เอกชนเมียนมา
อ่า
แล้วก็รัฐบาลเมียนมาเราไปยุ่งกับเขาไม่ได้
อ่า
เราจะยุ่งได้เฉพาะรัฐบาลไทย
อ่าเหลือฝั่งไทยเท่าไหร่
เหลือฝั่งไทย สองพันเก้าร้อยสิบ บาท
จ่ายใครบ้างครับ
เอ่อเท่าที่ทราบนะ เอ่อเท่าที่ทราบจ่าย จ่าย จ่ายนักการเมืองพันหนึ่งต่อหัว
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
แปดแสนกว่าคน
ครับ
อ่านักการเมือง
ครับ
อ่าแล้วก็จ่ายเจ้าหน้าที่ตม บางคน
บางคนด้วย
อ่าเป็นบางกลุ่มแล้วกัน
บางกลุ่ม
หกร้อย
ครับ
อ่า
เหลือหนึ่งพันสองร้อย
อ่าเหลือประมาณหนึ่งพันสองร้อยอ่ะ มันแชร์กันในบรรดาเจ้าของศูนย์ เจ้าของศูนย์คือพวกที่รับสัมปทานต่อจากนักการเมืองอีกทีหนึ่ง
ครับ
อย่างเช่นเจ้าของศูนย์เนี้ยมีคนเข้า เอาวันละแปดร้อยคน
ครับ
วันละแปดร้อยคนเขาก็แบ่งเป็นตามสายแล้วแบ่งโควต้ากัน
ครับ
แบ่งโควต้ากันแล้วก็ไปแบ่งกัน
ใครที่มีหุ้นสัมปทานหุ้นเยอะก็ได้เยอะไป
หุ้นเยอะหุ้นเยอะ ก็ได้เยอะอ่าใช่
ปกติแล้วมันก็ได้อยู่แล้วนี่นี่ก็ได้นอกเหนือ
นอกเหนือนอกนอกนอกเหนือจากระบบส่วยราชการ
จากระบบ แล้วถ้าไม่จ่ายตรงนี้ล่ะครับทำได้ไหม
ก็ไม่ได้คิวไง ก็เข้าไม่ได้
เขาไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้
ทุกคนต้องจ่ายเจ็ดพันเป็นอย่างต่ำ
เพราะว่าคิวตามศูนย์เนี่ยจ่ายเซเว่นวันที่สิบสามแต่ก็มาลามาเข้าศูนย์สิบสามก็เข้าไม่ได้ต้องมารับคิวใหม่
อืมก็วนอยู่อย่างเงี้ยถ้าไม่จ่ายเจ็ดพัน
เออใช่ใช่คิวใหม่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายหน้าชาวเมียนมาแต่การทำงานในหน้าที่นายหน้าของชาวเมียนมาทำอาชีพนี้ในประเทศไทยไม่ได้
อืม
เพราะผิดกฎหมายตามพระราชกฤษฎีกาอาชีพสงวนของคนไทย
ครับ ครับ
ปีสองห้าสองสอง
อืม
ข้อที่ยี่สิบแปด
หลังจากลงพื้นที่ตรวจศูนย์ CI ชลบุรีแล้วอาจารย์เต้ก็พบเห็นข้อมูลรวมไปถึงได้มีการสัมภาษณ์ในส่วนของผู้ประกอบการที่มาขึ้นทะเบียน
คือตอนนี้หลักฐานต่างๆเนี่ยเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ คนที่ถือนจสิบหก
ครับ
ที่เป็นลูกจ้างของบริษัทบนจอีกทีหนึ่งอ่ะบริษัทจัดหางานที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
อ่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเก็บเงินกับชาวเมียนมาเนี่ยไม่ไม่มีใบเสร็จ ไอ้ตรงนี้ก็ผิดแล้ว
อืม
ถูกป่ะ แต่มันมีใบเสร็จไม่ได้เพราะถ้าเขาถือมีใบเสร็จทั้งหมดเนี่ยเขาจะต้องรับภาษีทั้งหมด
ครับ
นี่คือปัญหา เพราะว่าเราเอาไปจ่ายสวยเนี่ย มันมันมีใบเสร็จไม่ได้เพราะถ้าไปรับใบเสร็จแทนก็จะต้องจ่ายภาษีแทนถูกป่ะ
ครับ
นี่คือปัญหา
อาจารย์เต้ในหลังจาก
ซึ่งซึ่งซึ่งเศรษฐาทวีสินก็ต้องไปจัดการ
อืม
ไม่ต้องมัวไปปั่นจักรยานฝ่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรอกเสียเวลามาจัดการเรื่องนี้ดีกว่า
เพราะว่าวันนี้มันเป็นปัญหาหลักๆปัญหาใหญ่หรือเรื่องของเศรษฐกิจด้วยฮะ
คืออย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีภาวะที่เราผลิต ผลิตประชาชนผลิตแรงงานไม่ทันใช่ป่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องนำแรงงานต่างแรงงานพม่าเข้ามาในประเทศไทยเพราะมีหลายอาชีพที่คนไทยไม่ทำงาน ถูกป่ะคนไทยไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงงานพม่าเนี่ยถ้าเราไม่มีแรงงานพม่าเนี่ยโรงงานเจ๊งหมดเลย โรงงานเจ๊งหมดเลยแต่ตอนนี้ มันมีคนโกงแรงงานพม่าเนี่ยหนึ่งคือโรงงาน สองฝ่ายบุคคลของโรงงานนะครับ สามคือเจ้าที่รัฐ แล้วก็สี่ เอกชนที่เป็นนายหน้าของลูกน้องนักการเมืองอีกทีหนึ่ง ร่วมกัน รีดเงินแรงงานต่างด้าวชาวพม่า ปีหนึ่งประมาณสี่หมื่นอ่ะ
ครับ
รวมกันทั้งหมดทั้งกระบวนการ
ใครมีหน้าที่รับผิดชอบบ้างครับเรื่องนี้
โอ้โหแม่งตั้งแต่บนลงล่างเลยตั้งแต่นายกลงมา
ครับ
นายกรัฐมนตรีผบตรคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่บริษัทบนจเนี่ยเขาเป็นผู้ถูกกระทำพวกเขาเนี่ยถ้าเจ้าที่รัฐหรือ ดี เอส ไอ จะดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องกันพวกเขาเป็นพยาน
อืม
เหมือนคดีกำนันนกอ่ะ คดีกำนันนกมีหลายบริษัทเข้าร่วมประมูลแต่ไม่กล้าไปประมูลกับกำนันนกเพราะกลัวโดนฆ่า
อืม
เขาก็เลยต้องสมยอมไงอันนี้คล้ายๆกัน อันนี้ถ้าถ้าเขาถ้าเขาไม่ยอมเข้าตามระบบที่ฝ่ายการเมืองเป็นคนกำหนดเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวได้ โรงงานก็จะเดือดร้อน
การที่อดีตสสเต้มาเปิดโปงมาตรวจสอบ ศูนย์ ซี ไอ ต่างๆและเห็นมีทุจริตแบบนี้เองอดีตสสเต้ไม่กลัวบ้างเหรอครับ
มีอะไรบ้างที่ผมกลัว
ครับ
ผมไม่กลัวหรอกเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมนุษยธรรม
เพราะว่าไป ครับ
เรื่องการรีดเงินกับประชาชนเขาเรียกว่าอะไรอย่าลืมว่าชาวเมียนมาเนี่ยเขาเขาก็เสียภาษีให้กับอย่าลืมนะเขาโดนสี่หมื่นประเทศไทย เขาโดนภาษีอีกพันแปดนะต่อปี แล้วก็ยังเสียภาษีแวตภาษี น้ำมันภาษีนู่นภาษีนี่อีกต่างหากแล้วก็จะเหลือติดตัวเท่าไหร่กันเชียว
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดที่เขาได้มาจาก เอกชนไทยเนี่ยเขาก็จ่ายเงินในประเทศไทยแทบหมดแล้ว ไม่เหลือกลับประเทศแล้ว อันนี้คือแรงงานที่เขากระตุ้น จี ดี พี ประเทศไทยนะ
ครับ
อืม เพราะว่าเป็นแรงงานที่คนไทยไม่ทำงาน
ครับ ฝากสุดท้ายอยากฝากถึงใครให้แก้ไขปัญหา
ก็ฝากรัฐบาลเศรษฐาฝากทักษิณก็ได้อะ อดีตนักโทษอ่ะอ่าก็จัดการหน่อยแล้วกัน จัดการหน่อยแล้วกันถ้าจัดการไม่จัดการก็ประเทศไทยมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆอ่ะ ครับผม
ครับครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือการลงพื้นที่ของอดีตสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์พร้อมทีมงานปตชแล้วก็ทีมงานพรรคไทยศรีวิไลย์ฮะลงตรวจสอบในความผิดปกติในศูนย์ของ ซี ไอ จังหวัดชลบุรีหลังจากที่ลงมาตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีเงินที่จ่ายนอกเหนือจากที่ได้รับใบเสร็จเนี่ยจำนวนถึง สี่พัน บาทนะฮะที่จ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆของทั้งไทยแล้วก็ชาวเมียนมาซึ่งก็เป็นเงินจำนวนมากเหมือนกันนะครับซึ่งก็อยากให้หน่วยงานทางภาครัฐเองเนี่ยช่วยการในการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าเพลินผมไม่ได้มีหน้าที่
ครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐไทยเป็นคนจัดการ
ครับครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบของฝ่ายประเทศไทยตรวจสอบจัดการ
ครับผม
แต่ไม่รู้มีเวลาเปล่ามัวไปตรวจสอบการพนันออนไลน์กันอยู่
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ